นะคะ แม่ก็ขอขอบคุณลูกอุ้มอิ้ม ขอบคุณลูกทุกคน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ ขอบคุณลูกอุ้มอิ้มมากๆค่ะ วันนี้เพราะช่องแม่มันถูกปิดกั้นการมองเห็น แล้วก็วันนี้ลูกอุ้มอิ้มช่วยแชร์ให้ทำให้มีคนเข้ามาดูแม่เยอะ แม่ขอบคุณลูกมากๆนะ ลูกอุ้มอิ้มนะ ขอให้ลูกมีแต่ความสุข ทุกความสำเร็จของแม่ ก็ขอให้ย้อนกลับไปหาลูกเช่นเดียวกัน ขอมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นลูกที่น่ารักเช่นนี้ตลอดไป เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าในใจแม่หญิงนะ ลูกอุ้มอิ้ม กราบทุกดวงใจ FC ทุกท่านที่มากดติดตามแม่หญิงนะคะ มีหลายท่านที่เป็น FC ลูกอุ้มอิ้มแม่ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะลืมไม่ได้เลย คือบอสโจกับซอนุชนะคะ และที่สุดของในหัวใจ FC ทุกคนก็คือลูกอุ๋งอิ๋ง แม่หญิงขอบคุณลูกมากนะคะลิงน้อย แบ้น้อยนะคะ ของพ่อแม่ FC สู้ๆนะลูกแม่หญิงก็จะยังคงอยู่เคียงข้างปกป้องหนู พร้อมทั้งพี่ๆเพื่อนๆลูกๆ พ่อๆแม่ๆทุกคนนั่นแหละจะอยู่เคียงข้างคอยปกป้อง คอยสนับสนุนให้ลูกอุ๋งอิ๋งมีความสำเร็จ เป็นแชมป์เขาเรียกอะไรลูกติดหนึ่งมาแรงขอให้ลูกมีความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดตอนนี้ก็คือรู้ว่าลูกก็มาแรงอยู่ แต่แม่ว่า ขอให้ลูกปังขึ้นไปอีกนะลูกนะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน FC ลูกหญิงที่มากดติดตามแม่หญิงนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พวกคุณมีแต่ความสุขรวยๆเฮงๆมีเงินมีทองไหลมาทุกทิศทุกทาง ขอบคุณลูกทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC มี FC ลูกมีลูกลันก็มากดให้กำลังใจแม่อยู่เสมอนะคะ แม่ก็ไปกดให้กำลังใจลูกลัน แต่แม่ไม่ได้คอมเมนต์ลูกฟ้าใส ลูกแม็กแล้วก็ลูกชายอีก ปู่มหามุนีนะ หลายๆท่านช่องใหญ่เนาะช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณลูกอุ้มอิ่มที่แชร์ให้แม่ จนมีผู้มาดูแม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่องแม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นมา 2-3 วันแล้วแหละอันนี้ต้องยกความดีให้ลูกอุ้มอิ่มที่เข้ามาและแชร์ช่องแม่ไปทำให้คนวิ่งเข้ามาแม่ขอบคุณมากๆลูก อยากจะร้องไห้ ขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณวาสนา ขอบคุณช่อง YouTube ที่ทำให้แม่หญิงได้เจอคนดีๆ และลูกแม่ทุกคนที่มากดติดตามทั้งใหม่และเก่าแม่กราบทุกดวงใจนะคะ แล้วก็แอดมินสมาชิกช่อง ขอบคุณมากๆค่ะ บุญกุศลใดที่แม่ทำมา ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นไปอบอุ้มกายสังขารลูกทุกคนที่มีความรักความศรัทธาในตัวแม่หญิงนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆ ขอทุกคนนอนหลับฝันดีนะ ขอบคุณลูกอุ้มอิ้มขอบคุณลูกอุ้มอิง ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณสาวโนดขอบคุณสาวน้อยเพชรบันแพง FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ